V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย เครื่องดื่มโค้ก รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi วันนี้เราขอชวนคุณผู้ชมมาร่วมแสดงความยินดีกับแชมป์จากเวทีเสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ สาม อย่างคุณหนุ่มจากทีมโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ
คนบางคนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน
ผมเป็นแชมป์ใช่ไหมครับพี่
ใช่สิ <laughs> ต้องใช่แล้วแหละ
ครับ
รู้สึกไง
รู้สึกดีใจครับ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดตรงนี้ครับ
โชว์ตอนที่เอาตอนที่ขึ้นคู่กับพี่คิมก่อนเป็นยังไงบ้างโชว์ของเราในวันนี้
ครับ
รู้สึก
ชอบมากครับ มันเหมือนได้ร้องเพลงในแนวของตัวเองเหมือนภาษาของตัวเองอะไรประมาณนี้ครับเป็นภาคเป็นโชว์เหมือนโชว์ของตัวเองอะไรแบบนี้
อย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไปไม่คิดอะไรก็แค่ภูมิใจที่เป็นคนดี
มาถึง part ที่โชว์เดี่ยวของเราเองคนเดียว
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงกับโชว์วันนี้บ้าง
ชอบเพลงมะเพลงนี้มากครับมันมันเหมือนบอกบอกอะไรในตัวเรามันเป็นเพลงที่ผมว่ารอบที่ผ่านมาผมว่าเพลงนี้ผมร้องผมพอใจในเพลงนี้สุดแล้วครับ
ในที่สุด moment ที่ประกาศออกมาว่าเราเป็นแชมป์แน่นอนว่าอีกคนหนึ่งที่ดีใจมากที่สุดไม่แพ้เราก็คือโค้ชเจนนิเฟอร์คิมของเรา
ครับ
ให้ฝากอะไรถึงพี่คิมหน่อยดีกว่าครับ
ขอบคุณโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณอ่าที่สอนผมทุกๆเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการร้องเพลงทุกๆอย่างครับพี่คิมเหมือนเป็นแม่คนที่สองผม
อย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไปไม่คิดอะไรก็แค่ภูมิใจที่เป็นคนดี
อยากจะฝากอะไรถึงรายการนี้บ้างครับ
ก็ขอบคุณที่มีรายการนี้เกิดขึ้นมาที่ทำให้ผมได้ทดสอบความสามารถตัวเองดีไม่ดีผมไม่รู้ครับแต่ผมว่าผมทำดีที่สุดแล้วครับก็ขอบคุณรายการขอบคุณพี่ทีมงานขอบคุณ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับรายการ ที่ให้ผมทำให้ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ
อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย
ขอบคุณพ่อกับแม่ครับ อ่า สำหรับทุกๆสิ่งครับที่ เลี้ยงผมมา จนใหญ่จน ได้มายืนตรงจุดๆนี้ ขอบคุณ ที่บ่บังคับผม ขอบคุณที่ เอ่อ ผมอยากเยียะอิหยังก็ ปล่อยให้ผมเยียะครับ บ่ได้บังคับให้ผมเยียะในสิ่งที่ผมบ่ได้บ่ได้ชอบบ่ได้เยียะก็ ขอบคุณพ่อแม่ครับ ก็คงจะมีหยังที่มันดีไปกว่าคำขอบคุณแล้วครับ ก็ ครับ
V Reporter Presented by TrueMove H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย กรุงศรี เอส เอ็ม อี เอ็น วัน Mini จาก Oppo Smartphone
ได้เป็นแชมป์ในซีซั่นที่ สาม แบบนี้เราก็มีความพิเศษกับความรู้สึกจากเพื่อนร่วมทีมครับที่มาแสดงความยินดีให้กับคุณหนุ่มในวันนี้มาฝากกันด้วยครับ
อายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ
เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับทีมของ winner ประจำซีซั่นนี้ทีมโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ โอ้โห ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับลูกทีมของโค้ชคิมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ในที่สุดพี่คิมเราก็ทำได้แล้วอ่ะ ถามความรู้สึกทีละคนเลยดีกว่าอ่ะเราเริ่มที่น้องเล็กเหมือนเดิมน้องบอส รู้สึกยังไงอยากบอกอะไรกับพี่คิมบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแทนพี่คิมค่ะ เพราะว่า หนูหนูอยากให้ทีมพี่คิมได้แชมป์อะค่ะ แล้วเราก็ตกลงกันไว้ด้วยว่าไม่ว่าใครจะเข้ารอบต้องทำให้พี่คิมได้แชมป์ให้ได้
อ่า
ตอนนี้ก็ได้แล้วแบบเย้
อ่า รู้สึก
คือมันฟินมากเลยค่ะ คือรู้สึกว่าคือพี่คิมเขาตั้งเป็นคนเป็นโค้ชที่แบบตั้งใจมากๆมากๆอ่ะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะให้ทีมพี่คิมชนะปีนี้อะไรเงี้ย แล้วแบบพอชนะแล้วแบบ <laughs> พูดไม่ออกอะไรเงี้ยดีใจมาก
ฟิน
ฟินสุดๆ
คำเดียวอ่ะไปจ๋อมั้งครับ
ตอนนี้แทบจะร้องไห้เลยค่ะ
อืม
เออคือจ๋อรู้สึกยินดีกับทั้งโค้ชแล้วก็ทั้งตัวพี่หนุ่มเองอะจ๋อเห็นชีวิตเขาแล้วจ๋อคิดว่า เออมันสมควรที่จะเป็นเขาอะ ก็เลยตื้นตันแล้วก็ยินดีจากใจเลย
โอเค พี่กีตาร์ครับ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเมื่อกี้แบบต่อมน้ำตาแบบ แตกไปหลายรอบมากตั้งแต่โชว์ทีมครับตั้งแต่ตอนแรกไม่ใช่ว่าร้องไห้เพราะว่าซึ้งอะไรแต่ว่าขำน้ำตาเล็ดตอนตอนย้อนตาตอนย้อนตอนนี้
อ่า
แล้วพอประกาศผลเนี่ยคือเราแบบว่า ลุ้นมาก ใช่แล้วพอรู้ว่า
กันไม่อยู่แล้ว
รู้ว่าหนุ่มได้ปุ๊บเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงคือดีใจกับทั้งหนุ่ม แล้วก็พี่คิมด้วยครับ ดีใจมากๆ
อ่ะปิดท้ายพี่ใหญ่หน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ คืออิงเนี่ยเพิ่งมาอยู่โค้ชคิมได้หนึ่งรอบแต่คือบอกได้เลยว่าคิดเหมือนกับกีตาร์เดะเลย
ได้ อืม
คือแบบเป็นโชว์ที่ครบรสมาก คือในตัวหนุ่มเนี่ยมันมีทุกมิติ แต่ข้อดีของหนุ่มก็คือหนุ่มควักมันออกมาได้ทุกมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นความสุขสนุกสนานความเฮฮาจนสุดท้ายเพลงของหนุ่มเองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนชอบเพลงนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ
คือแบบนั่งนั่งกอดเข่าอยู่น้ำตาร่วงมะมะแมะแล้วแบบไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าการแข่งขันเนี้ยมันใครจะได้แชมป์แต่คือพูดได้คำเดียวว่าวันเนี้ยหนุ่มสมควรแล้วจริง ๆ ค่ะ
เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้ เธอ
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
ส่งท้ายความประทับใจกับแชมป์คนล่าสุดของเรากับสกู๊ปพิเศษที่เขาจะมามอบความสุขทิ้งท้ายให้กับเราทุกๆคนครับ
สวัสดีครับ ผมหนุ่มฮะจากทีมโค้ชทีมนะครับ วันนี้ผมมาทำกิจกรรมพิเศษที่โฟเฮาแบงคอกเอสแควร์สุขุมวิท ยี่สิบหก นะฮะ ผมบอกพี่ทีมงานไปนะฮะ ว่าอยากไปทะเล เขาเลยป้ามาทะเลที่นี่ฮะ ตอนนี้มาหันคืนแต่นะฮะ จะได้เขาไปหาคืนกันตั้งไหนเดี๋ยวฮะ อ่านี่พี่กีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่าพี่กีฮะคลื่นอยู่ไหนครับพี่
อ๋อ ของเราจะเริ่มต้นที่ต้นชั่วโมงนะคะ แล้วก็จบที่ท้ายชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปก็น้องหนุ่มก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ
สำหรับคนเล่นครั้งแรกอย่างผมนี่ผมต้องเตรียมตัวไงบ้างฮะแล้วก็ต้องทำไงบ้างครับพี่
อ๋อ ครั้งแรกนะคะก็โทรมาจองอ่าสำรองการเล่นเซิร์ฟของเรานะคะ แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าที่ไม่มีซิปไม่มีโลหะ แล้วก็มีเชือกผูกที่แน่นหนา
สวนน้ำที่นี่ได้รับรางวัลด้วยฮะเป็นรางวัลอะไรครับพี่
อ๋อ ของเราได้รับเป็นสวนน้ำที่ดีที่สุดอันดับสองในเอเชียจาก TripAdvisor นะคะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่ก็เป็นโค้ชอีกคนหนึ่งของผมนะฮะที่มาสอนผมเล่นเซิร์ฟในวันนี้นะฮะผมต้องทำยังไงบ้างครับพี่เล่นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกครับ
ครับผมผมต้องยืนเท่ๆอย่างพี่เลยไหม
ยังครับผม
ยังฮะ
ครับต้องลองเล่น bodyboard ก่อนครับพอจะได้รู้แรงน้ำครับผมแล้วการทรงตัวแล้วค่อยมายืนครับ
อ่าพี่ฮะแล้วก็เห็นล้มกันเนี่ยฮะคือเราจะมีวิธี save ยังไงฮะให้ไม่ให้เจ็บ
อ๋อก็เวลาล้มควรนั่งลงเก็บคองอเข่าครับ save คอไว้ครับแค่นั้นก็ไม่เจ็บแล้วครับ
งั้นเราไปเริ่มเล่นแบบ basic เลยนะฮะท่ายืนเมื่อกี้ยากครับยากกว่าท่านอนกับท่าเข่าอะมันทรงตัวยากฮะเก่งขาเก่งอะไรเยอะแยะทรงตัวกดนั่นกดนี่อะไรยากฮะยากยากเห็นโค้ชทำแล้วง่ายง่ายมากฮะเหมือนจะง่ายฮะแต่ไม่ง่ายฮะโอ้โหนี่สนุกมากเลยฮะต้องขอบคุณพี่กีด้วยนะฮะที่ให้โอกาสผมได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะแล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากมาเล่นนี่เปิดวันไหนเวลาไหนบ้างครับพี่
อ่าก็วันธรรมดานะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์เปิด สิบโมงถึงเที่ยงคืนนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ
อ่านี่ก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับของชาว V Reporter ครับอ่าเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นต่อกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ความพิเศษสุดๆ เหล่านี้ยังมีมาให้ติดตามกันอีกนะครับ ห้ามพลาดกับ V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หนึ่งทุ่มถึง หนึ่งทุ่มสิบห้า กับความคมชัดระดับ เอช ดี ทาง True Vision ช่อง สามสี่หก Popular Zone ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด และทาง TrueMusic TrueVisions ช่อง สามห้าเจ็ด พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวความพิเศษของผู้เข้าแข่งขันคนไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ